ตายก็มีไงครับ นะฮะแต่ส่วนใหญ่ยังโชคดีว่าส่วนใหญ่จะมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการการแพทย์เราก็ก็เจริญไปมากนะครับมีกระบวนการ รับ แก้ไขหรือตรวจวินิจฉัยได้เร็วแก้ไขได้เร็วการผ่าตัดเข้าไปอะไรก็ช่วยได้เยอะนะครับเวลาเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นการตายอัตราการตายก็น้อยลงแต่อัตราการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็สูงขึ้น นะครับแต่ถ้าเราศึกษาตรงนี้เราเข้าไปนะครับในส่วนที่เราจะช่วยฟื้นฟูเราก็จะช่วยคนเหล่านี้แหละให้เขากลับมาใช้ชีวิตประจำวันให้ใกล้เคียงกับ คนปกติให้มากที่สุดอันนี้คือเป้าหมายแต่จะมากจะน้อยเป็นไงครับ ไม่สามารถที่จะบอกได้ฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เราแต่อาจารย์มีอาจารย์เคยเจอคนไข้หรือญาติคนไข้หลายคนหรือหมอนวดหลายคนก็บอกว่าเคยไปนวดที่นั่นแล้วหายอัมพฤกษ์อัมพาตที่นั่นหายฉันนวดหายนะอัมพฤกษ์อัมพาตใช้เป็นโลโก้ใช้เป็นการโอ้อวดจริงๆแล้วต้องระวังในส่วนนี้เพราะจริงๆแล้วปัจจัยเห็นไหมปัจจัยในการที่จะเป็นเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตมันกว้างมากมันเราฟันธงไม่ได้แม้แต่คุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันก็ก็ยังไม่กล้าจะฟันธงลงไปเลยว่าจะหายหรือไม่บางคน นะครับเพราะฉะนั้นเเราพวกเราก็คงช่วยกันอธิบายตรงส่วนนี้นะครับ แน่นอนนะฮะอย่างอย่างที่เห็นแล้วว่า region หรือตำแหน่งหรือบริเวณของสมองเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งหน้าที่ต่างๆงั้นการที่อาการหรืออาการแสดงนะครับ sign symptom ที่ ที่ออกมากับคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นเลือดสมองเส้นไหนถูกไหมที่อาจารย์บอก นะฮะไปโดนสมองส่วนไหน ถูกนะ นะไปแจ็คพอตที่ส่วนไหนนั่นเอง งั้นบางจุดไปศูนย์ควบคุมการหายใจการเต้นหัวใจก็ต้องตายครับต้องตายแน่นอน นะแต่โชคดีส่วนใหญ่มันมักจะไม่ไม่ถึงจุดนี้นะครับหรือบางครั้งถ้าปล่อยไว้รักษาไม่ถูกวิธีเป็นไงปล่อยให้เลือดมันออกไปมากๆมากๆมันขยายลามไปเป็นไง ก็ตายได้อีก นะครับอาจจะยังไม่ตายทันที อ่าค่อยๆตายอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดนะอันนี้คือ วิธีการที่เราต้องช่วยกัน <coughs> แน่นอนนะครับเราคงจะเข้าใจว่าระบบสมองเนี่ยนะครับมีกระแสประสาทมีทางเดินมีพาธเวย์ของเขานะครับเราคงจะได้ยินว่าเวลา อัมพาตซีกขวาก็เกิดจากสมองซีกซ้ายเนื่องจากมีการไขว้นะครับมีการไขว้ ของทางเดินของกระแสประสาทที่เข้าไปสู่สมองเนี่ยนะครับไขว้กันในระดับของก้านสมอง นะครับ มีการไขว้กลับมาเพราะฉะนั้นการควบคุมถ้าสมองด้านซ้ายได้รับความเสียหายนะครับก็จะมีทำให้แขนขาด้านข้างขวานั้น เป็นอัมพฤกษ์นะครับ แล้วก็อธิบายด้วยการ anatomy หรือฟังก์ชันของตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มีคำเรียกนะครับ อยากจะให้รู้คำเรียกว่าอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยเราก็เรียก hemi hemi แปลว่าครึ่งเนาะ hemiplegia นะครับ ก็มีอาการ อันนี้เป็นอัมพาตนะ แขนขาข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ แสดงว่าอัมพาตนี่กับอัมพฤกษ์เป็นไง อัมพฤกษ์อ่าเราอาจจะเรียกว่า hemiparesis คือมันอ่อนแรงลงไป แต่ก็ยังเคลื่อนไหวได้บ้าง ส่วนใหญ่เราจะเจอในส่วนอัมพฤกษ์ซะมากกว่าเนาะ อัมพาตก็จะเจอในระยะแรกๆก็ได้ แต่ก็มักจะฟื้นตัวกลายเป็นอัมพฤกษ์ที่หลังนะครับ ก็เป็นเรื่องของการฟื้นตัวของร่างกายนะครับ ก็มี hemiparesis กับ hemiplegia นะครับ นี่ปัจจัยเสี่ยงทั่วๆไปแน่นอนว่าเราคงรู้ว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามรณรงค์นะ พยายามให้ทุกบ้านเนี่ยมีเครื่องวัดความดันนะ อย่างน้อยอสมอะไรต่างๆ ก็ต้องมีเครื่องวัดความดันไปช่วยตรวจไปช่วยคัดกรองนะ ไปช่วยดูแลกันเบื้องต้นนะฮะ ควบคุมความดันนะฮะ อย่าให้สูงเกินขีดจำกัดนะ การสูบบุหรี่โรคอ้วนเบาหวานไขมันนะ พวกนี้เป็นปัจจัย สาเหตุอื่นๆที่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ก็คือเนื้องอกในสมอง บางคนอาจจะมีเนื้องอกไปกดนะ ทำให้เซลล์สมองนั้นทำลายก็ได้นะครับ มีการติดเชื้อเข้าไปในสมองนะฮะ หรือถูกทำร้ายร่างกายนะ head injury ต่างๆนะ อุบัติเหตุมากมาย เห็นไหม ที่ก็ทำให้เกิดทำให้ brain injury หรือ head injury หรือได้รับอันตรายตรงนี้ได้ หรือการติดเชื้อต่างๆ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นว่าอะไรไปไปยุ่งกับสมองเรานะครับ หรือบางคนขาดออกกำลังกายมากๆ ก็เป็นผลให้ทำให้โรคอื่นนั้นกำเริบตามมานะครับ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเน้นการป้องกันก็คงต้องเป็นไงฮะ ตัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ถูกไหมครับ ตรงนี้นั่นแหละที่เราจะป้องกันรับมือได้ง่ายกว่า ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเป็นไง รับมือยากมากนะ สูญเสียงบประมาณ บุคลากร ความรู้ความวิชาการอะไรต่างๆ มากมายจะต้องมาช่วยกัน งั้นป้องกันดีที่สุดนะครับ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ก็อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเองนะ เป็นเรื่องของสมาชิกบางคนที่เป็นนะ มี มีเรื่องของพันธุกรรมหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้เป็นโรคความดันเบาหวานมานะ ก็เลยกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงได้เหมือนกันนะ การขาดออกกำลังกายที่น้อยกว่า สามสิบ นาทีต่อวัน เป็นไง ถ้าขาดออกกำลังกายเป็นไง อ้วนไหม อ้วน ไขมันสะสมนะครับ หัวใจไม่แข็งแรง ความดันอาจจะสูงได้นะ นั้นปัจจัย แล้วผู้ชายก็จะมักจะนะครับ พบในคนที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ตอนนี้อาจารย์ สี่สิบแปด ก็ปัจจัยเสี่ยงมาแล้ว <laughs> ปัจจัยเสี่ยงมาแล้วนะ ไม่รู้ระเบิดเวลาเราก็ต้องป้องกันแล้ว ผู้หญิงก็ ผู้หญิงดีหน่อย ห้าสิบห้า เนาะ ห้าสิบห้า ให้ให้ยืดเวลาไปหน่อยนะครับ ครับ อ่ะ
เชิญครับ
เมื่อตะกี้นี้ที่อาจารย์บอกว่าปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมันมีความดันโลหิตสูง
อ่า
ความดันสูง กรณีเป็นความดันโลหิตต่ำอะค่ะ
โอเค โอเค ดีมาก ความดันโลหิตต่ำ ถ้าต่ำมากๆ เกิดอะไรครับ เลือดไปเลี้ยงสมองพอไหม ไม่พอ คนนั้นมักจะค่อยเป็นค่อยไป ในเรื่องของความสูญเสียความจำ บางทีหลงหลงลืมลืมนะครับ คือมันมันมันไม่ไม่ถึงกับไปเลี้ยงไม่ได้ แต่มันน้อยกว่าปกตินะฮะ หรือมันมันคงจะไม่ถึงกับขั้นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย อาจจะเป็นค่อยๆสูญเสียฟังก์ชันของของหน้าที่ของสมองไปค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ แต่เราคงไม่ได้ต่ำตลอด เรามี activity เรามีการใช้งาน เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ลงนะครับ เหมือนน้ำเข้านาเนี่ย บางทีมันก็ไปดีมั่งมามีมั่งนะ มีอะไรอุดตันบ้างนะครับ ถ้าน้ำมันเดินสะดวกมันก็โอเค ไม่ถึงกับขั้นจะสูญเสียหน้าที่ของฟังก์ชันสมองไปเลย หรือขาดขาดเลือด มันจะต้องส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องโดนเส้นเลือดที่อยู่ในสมองจะชัด แต่ถ้ามาจากความดันต่ำนี่มันเกิดจากหัวใจใช่ไหมหัวใจบีบน้อยไปและเบาไปนะครับ แต่ก็ยังถึงนะ แต่ไม่ใช่ว่าถึงต่ำลงไป อันนั้นก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ สมองขาดเลือดไปเลยถ้าต่ำมาก
ก็คือไม่ได้อยู่ในระดับที่ต่ำมาก
ๆ ใช่ ต้องอยู่ในระดับที่คือต่ำสำหรับคนปกติ แต่ไม่ได้ต่ำจนเป็น limit ที่อันตราย
อ๋อ
นะครับ เพราะมันจะมีอาการเตือนตามมาก่อน คงไม่ได้ทำให้อัมพาตจากความดันต่ำเลยหรอกนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้มาดูคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตในทฤษฎีการแพทย์แผนไทยเรานะครับ ก็มีการพูดกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาต ใช้คำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตบ้าง ใช้คำว่าลมบ้าง ส่วนใหญ่โรคที่เกิดในทางการแพทย์แผนไทยเราจะใช้คำว่าลมนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงต้องมาเทียบเคียงดูว่าโบราณบันทึกไว้อย่างไรนะ อาจารย์จะไปดูแต่ละคัมภีร์ที่พูดถึงนะครับ นี้ในคัมภีร์ชาวดาน ในคัมภีร์ชาวดานเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องลมที่ให้โทษกับมนุษย์นะครับ แล้วก็ถ้าจะถ้าอาจารย์ตรวจสอบดูเนี่ยเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือด ซึ่งก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานั่นแหละ แต่ก็มีทั้งชนิดที่แต่โบราณไม่ได้พูดถึงว่ามันมีระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไร แสดงอาการออกชัดเจนมากนัก ทำให้เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่เอาไปเทียบโรคได้มากนักนะครับ แล้วชื่อลมก็ค่อนข้างชื่อแปลกๆเนาะ ทำให้เราไม่คุ้นกันนะ เขาพูดถึงว่าลมเนี่ยที่บังเกิดกับมนุษย์เนี่ยมันทำให้โทษได้นะครับ ที่ลมในร่างกายเรานะครับ และโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยก็ต้องอาศัยอะไรครับ เลือดและลมเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าจุดใดขาดเลือดและลมเป็นไงครับ ก็เกิดปัญหาได้แน่นอน งั้นถ้าส่วนที่สมองขาดเลือดและลม ลมคืออะไร ลมก็คือแรงดันที่พาเอาเลือดไปนะครับ แต่โบราณเราเรียกเลือดลม เรียกไปด้วยกัน แต่จริงๆก็คือแรงดันหรือพลังงานที่ดันหรือจากหัวใจใช่ไหม มีหทัยวาตะแรงบีบของหัวใจ ดันให้เกิดสุมนาวาตะขึ้นไป อ่ะ พอจะเข้าใจไหมเนี่ย อันนี้เริ่มเข้าแผนไทยแล้วนะ นะครับ ก็ทำให้ ต้องเอาลมไปเลี้ยงเลือดไปเลี้ยงส่วนนั้น ทีนี้ลมที่บอกว่าให้โทษแก่มนุษย์ก็จะมีลมอุทธังคมาวาตานะครับ เป็นลมเขาเรียกว่าลมพัดขึ้นนะฮะ เป็นลมพัดตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะ หรืออาจจะสะดือถึงศีรษะก็ได้นะ ถ้าเราอาจารย์จะเปรียบเทียบ อาจารย์อยากจะเปรียบเทียบว่านั่นมันน่าจะเป็นการไหลเวียนของเลือดนะครับ ที่ไปตามหลอดเลือดของเรานะครับ ที่จากข้างล่างขึ้นบนนะครับ จริงๆจากข้างล่างขึ้นบน ถ้าจากศีรษะ จากปลายเท้าขึ้นมาถึงลำตัวเนี่ย การขึ้นของการขึ้นด้านบนต้องเป็นเส้นเลือดอะไร ถ้ามาจากปลายเท้าขึ้นเนี่ย เส้นเลือดดำ ดำหรือแดง จากล่างนะ จากปลายเท้าขึ้นไป ต้องเป็นเส้นเลือดดำ ถูกไหม เส้นเลือดดำก็จะต้อง ถ้าตามหลักกายวิภาคแล้วเนี่ย เส้นเลือดดำก็จะต้องเข้าไปเข้าหัวใจนะ หัวใจห้องล่าง ห้องบนขวา ใช่ไหม แล้วก็เข้าล่างขวา อันนี้รีวิวอนาโตมีนิดนึงเนาะ เข้าล่างขวา เป็นเลือดดำอยู่ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปที่ปอด ปอดก็ทำหน้าที่สูดเอาออกซิเจนเข้ามา มาฟอกมาแลกเปลี่ยน ทำให้กลายเป็นเลือดแดง เลือดแดงก็คือเป็น เป็นเลือดที่มีปริมาณอะไรครับ ออกซิเจนสูง แล้วเสร็จก็ส่งไปให้ที่หัวใจห้องบนซ้ายและลงมาล่างซ้าย ล่างซ้ายจึงบีบไปเลี้ยงทั่วร่างกาย จะแบ่งออกไปบนล่าง แต่ในทางแผนโบราณเราไม่ได้ละเอียดตรงนี้ เราเลยเรากำหนดว่าน่าจะเป็นลมที่พัดขึ้นข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นคงต้องพยายามเทียบเคียงกันดูนะครับ สิ่งหลายอย่างที่โบราณฝากไว้ก็มีสิ่งที่ปกปิดไว้ด้วย เป็นอย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการบอกนะครับ มีสิ่งที่เร้นลับและปกปิดไว้อีกมากมาย เราตรงคงต้องมาช่วยกันไขปัญหาตรงนี้ แล้วช่วยกันอธิบายให้เป็นลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์กันมากขึ้นนะครับ เพื่อความน่าเชื่อถือและเพื่อประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่เราจะดูแลส่วนนี้นะครับ แล้วก็ลมอีกตัวหนึ่งคือลมอโทคมาวาตา แน่นอนเป็นลมพัดลงเบื้องต่ำนะครับ ก็มีผลที่ทำให้เกิด ถ้าลมสองลมนี้เป็นไงครับ ละคนคันนะ โบราณบอกว่าลมสองทั้งสองเราคนกันเข้าเมื่อใดนะ มันสวนทางกันหรือเปล่าไม่รู้ หรือมันชนกันปนเปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จะเกิดอาการที่ทำให้โลหิตเลือดนั้นร้อนดุจไฟ เขาเปรียบเทียบว่ามีความรุนแรงเหมือนร้อนเหมือนเอาไฟมาเผาข้างในเลยนะครับ โบราณเปรียบเทียบไว้ แล้วก็พัดให้โลหิตนั้นเป็นฟองด้วย นึกถึงภาพเนาะนะ แสดงว่าเลือดเรากำลังเดือดหรือเปล่า <laughs> นะฮะ มองตามไป ทำให้อาการ สามสิบสอง ก็คือร่างกายเราเป็นไงครับ เคลื่อนพรากจากที่อยู่นะครับ ได้ทุกเมื่อก็คือมีความผิดปกติ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้โบราณก็พยายามอธิบายไว้นะครับ นี่เหตุต้องมีสาเหตุเหมือนกันนะ สาเหตุที่จะทำให้ลมทั้งสองระคนกันนะครับ ก็เพราะสาเหตุหลักก็คือเรื่องอาหารนะ อาหารการกินของเรานี่แหละ เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดโรคเลยนะครับ กินมากไปน้อยไปผิดเวลานะ ดึกดื่นเที่ยงคืนออกมาม่าแล้วเนาะ <laughs> ลุกมาต้มมาม่ากินแล้วอย่างเงี้ยผิดเวลาใช่ไหมครับ ก็ทำให้เกิดให้ลมทั้งสองนี้ มาละคนกันได้ นะกินของดิบเป็นไงบางคนกินดิบๆสุกๆนะก็เกิดโรคได้เหมือนกันของบูดของเน่าใช่ไหมกินของที่ไม่ มันหยาบคือเคี้ยวไม่ละเอียดบ้างอะไรบ้างก็มีผลทำให้ระบบในร่างกายของเราทำงานผิดปกติไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหรือบางคนอาจจะกินเนื้อผู้อื่น นะในนี้ใช้คำว่าเนื้อผู้อื่นเดี๋ยวนี้ก็เลยมีกระแสการกินอะไรครับกินมังสวิรัติกินเจเพราะว่าที่เราจะได้ตัดสิ่งเหล่านี้ออกไป นะครับก็เคยมีบอกว่าการที่เรากินเนื้อสัตว์เป็นไงก่อนที่พวกมันจะตายเป็นไง ก็ทุกข์ทรมานเนาะมันก็อาจจะฝากอาฆาตมากับเรา <laughs> ใช่ไหมมาแช่งเราต่อนะแต่ในทางวิจัยทางการแพทย์บอกว่า มันหลั่งสารอะไรครับ อะดรีนาลินใช่ไหมครับเป็นสารอะดรีนาลินที่คือฮอร์โมนแห่งความเครียด ก่อนจะตายเป็นไง น้ำตาซึมมะ วัวใครเคยไปดูซีดีพวกนี้นะ เราจะเห็นเราจะสงสารหมูเป็นไงก่อนจะถูกฆ่าร้องกัน ระงมเลยนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่ แล้วมันก็คงฝากอาฆาตจริงๆแหละมันเลยก็แช่งเราต่อพอเรากินเขาไปมากๆแน่นอนเราก็รับ รับกรรมจากเขามาต่อนะครับเขาแช่งเรา งั้นถ้า หลายคนในที่นี้ก็คงจะเลิกเนาะมีเลิกโดยเฉพาะเนื้อวัวหลายคนเลิกแล้วนะอาจารย์ก็ไม่ได้กินเนื้อวัวมาใช่ไหมแต่เนื้อหมูยังมีอยู่เนาะอีกหน่อยจะเลิกที่สุด <laughs> เลิกไปในที่สุด โอเคอันนี้เป็นส่วนของอาหารนะครับอาหารให้โทษซะส่วนใหญ่ นะครับทั้งแปดประการเลย ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือความร้อนความเย็นบางทีเราอยู่ห้องแอร์เป็นไงครับ อยู่ห้องแอร์กำลังเย็นสบายออกไปข้างนอกร้อนตุ่มเป็นไงร่างกายปรับสภาพไม่ไหวการไหลเวียนของเลือดก็เกิดปัญหาได้ลมทั้งสองก็เกิดโทษขึ้นมาทำให้เกิด เราคนกันเข้าได้นะ อันนี้ก็เป็นเหตุที่เป็นโรคลม ในคัมภีร์นี้ก็ยังกล่าวถึงคำว่าลมอัมพฤกษ์และอัมพาตไว้นะครับว่า พูดถึงลมอัมพฤกษ์อัมพาตไว้ด้วยนะครับได้ให้ได้ให้คำจำกัดความไว้ บอกว่าลมตัวนี้เกิดจากทิศเบื้องต่ำ นะบังเกิดตั้งแต่ปลายหัวแม่เท้าเลย นะครับแล้วก็ขึ้นไปเบื้องบน นะพอขึ้นไปเมื่อไหร่ก็จะทำให้หูตาจมูกกายใจนะร่างกายของเราเป็นไงครับหวาดหวั่นแล้วก็พินาศเป็นอันมากก็คือแปรปรวนไปเลยครับ นะสลบสลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตามมานั่นเอง นะครับสั่งงานอะไรก็ไม่ได้ฟังอะไรก็ไม่รู้ก็ได้นะครับ นั้นลมทั้งสองนี้เขาบอกว่าเป็นที่ตั้งของฐานทั้งหลายอ่าเป็นที่ตั้งของฐานทั้งหลายจะบังเกิดได้ทุกเมื่อเลยเห็นไหม มันเราไม่รู้ว่าจะเกิดได้เมื่อไหร่ นะครับ และถ้าลมอัมพฤกษ์อัมพาตตัวนี้มาละคนกันก็จะบังเกิดให้หทัยวาตะคำว่าหทัยวาตะก็คือลมที่จากแรงบีบของหัวใจนั่นเองหรือลมที่คือการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ นะครับ มีปัญหาไปด้วยเพราะฉะนั้นบุคคลนั้นก็อาจตายได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ย้อนกลับมาที่หัวใจได้ นะอย่างเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าทำไมตาย นะบางครั้งก็ย้อนกลับมาที่หัวใจ ลมหัวใจเดินไม่สะดวกถูกไหมโดนปิดโดนกั้น นะครับหัวใจ ต้องทำหน้าที่บีบสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับก็ตายได้ นะครับอันนี้ก็พูดถึงไว้ แล้วก็ยังพูดถึงว่า เวลาที่ มันจะมีโรคลมที่มีพิษมากเลย ถ้าเราดูคำจำกัดความหรืออาการลักษณะอาการเราจะดูได้ว่ามันจะเหมือนกับอัมพฤกษ์อัมพาตเรานี่แหละ นะครับ ลมมีพิษมากโบราณในคัมภีร์นี้แบ่งออกเป็นหกจำพวกนะครับใช้คำว่ามีพิษมาก ซึ่งเกิดจากเส้นอัสดากาศตีบ นะครับเดินไม่สะดวก เส้นอัสดากาศคืออะไรเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนี่ครับ เส้นอัสดากาศก็คือเส้นซอกคอเส้นเลือดใหญ่ตรงซอกคอเราเนี่ยเวลาที่เขาบีบคอตายเนี่ย เขาบีบเส้นเลือดใหญ่สองเส้นนี้เส้นเส้นเลือดแดงเห็นไหมเส้นเลือดนี้ นะครับออกข้างล่างออกมาจากหัวใจแล้วแตกแขนงออกไปขึ้นไปเลี้ยงศีรษะ เลี้ยงสมองใช่ไหมครับ นะแตกสอดเข้าไปในนี้ งั้นตัวนี้เป็นเมนเลยครับที่จะไปแตกเส้นเลือดฝอยย่อยที่อยู่ข้างในเลี้ยงสมอง เพราะฉะนั้นถ้าเมนใหญ่ นะท่อ คลองชลประทานถูกปิดกั้นนะเป็นไงครับน้ำก็ไปเลี้ยงนาต่างๆได้ไม่ดีสมองเราก็เหมือนนาแล้วเป็นไงตายไหม มีสิทธิ์ตายเพราะฉะนั้นแต่โบราณก็บอกว่าทำให้เกิดลม มีพิษ มากหกจำพวกเนื่องจากเส้นเลือดตัวนี้ นะครับหรือเส้นอัสดากาศตัวนี้เราเรียกอีกอย่างว่าเส้นขั้วหัวใจตอน บน จำได้ไหมฮะเส้นขั้วหัวใจตอน